สวัสดีครับสำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมไปเห็นนาฬิการุ่นใหม่ของ Garmin นะครับ เป็นรุ่น Instinct นะครับ ก็เลยเกิดความสนใจนะฮะ เพราะว่าส่วนตัวใช้ตัว Garmin สองสามห้า อยู่นะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลมาว่ามันมีอะไรบ้างที่มันแตกต่างกับเจ้า Garmin สองสามห้า นะครับผม ผมก็เลยสรุปคร่าวๆได้แบบนี้นะครับ แค่เบื้องต้นเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อ ผมก็เลยทำสรุปข้อมูลนะครับ ระหว่าง Instinct กับ เอฟ อาร์ สองสามห้า นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยที่ผมดูก็คือขนาดหน้าจอนะครับ Instinct นะครับ รุ่นใหม่ตัวเนี้ยมันก็บอกว่าเป็น two window design นะครับ ผมก็ลองหาข้อมูลดูละ มันก็ประมาณว่าแสดงข้อมูลได้เป็นหน้าต่างสองหน้าต่างนะครับ สำหรับ Garmin เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอเดียวเลยนะฮะ เป็นสกรีนเดียว ส่วนนะครับขนาดของหน้าจอนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดเก้า นิ้วคูณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ส่วน Garmin สองสามห้า ก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับผม ผมว่ามันไม่ต่างกันมากนะฮะในความรู้สึก โอเค ข้อต่อไปที่ผมหามาก็คือน้ำหนักนะครับ ขนาดและน้ำหนักของมันนะครับผม ซึ่งขนาดเนี่ยเขาก็ให้ตัวเลขมาประมาณนี้แหละตามที่เห็นนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะฮะ ซึ่งลักษณะของมันก็มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาดูแล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆตัวนาฬิกาของ G-Shock นะครับ ไอตัวรุ่นใหม่นะฮะ Instinct ส่วน Garmin มันก็จะเป็นแบบเคลียร์ๆหน่อยนะครับ เป็นหน้าปัดกลมๆ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ก็เพิ่มมาอีก สิบ กรัมนะครับ อันนี้ตามสเปคที่ผมดูจากในอินเทอร์เน็ตมานะครับผม ในข้อต่อไปนะครับ แบตเตอรี่ ตรงนี้ค่อนข้างให้ความสนใจมากนะครับ เพราะว่าผมใช้ Forerunner สองสามห้า อยู่ แล้วใช้งานจริงก็คือผมใส่วิ่ง ห้าสิบ โลมาแล้ว ก็ต้องชาร์จไป สอง รอบนะครับ แต่ว่าใน สอง รอบนั้นก็รวมกันได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สรุปก็คือผมใช้ไปประมาณสัก สิบ หรือว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงก็ต้องชาร์จแล้วนะครับผมชาร์จขึ้นมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ได้ยาวถึง สิบสอง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิบสอง ชั่วโมงนี้ยังเหลือๆนะครับผมสำหรับ สองสามห้า เนาะ ซึ่งถ้ามาดูในตัวใหม่นี้นะครับ ผมสนใจในโหมดที่เราใช้ในการวิ่งมากกว่านะฮะ ก็คือในขณะที่เราใช้ จี พี เอส เนี่ย เขาก็บอกว่ามันได้ถึง สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่บอกว่า สามสิบห้า ชั่วโมงในโหมดของ Ultra Track นะครับ ตัวนี้ความหมายลึกๆของมันเนี่ยยังไม่ยังไม่รู้แน่ชัดนะฮะ แต่อาจจะเหมือนของซุนโตะก็ได้ที่เป็นโหมดของ Ultra นะครับ ที่แบบว่าจะจับระยะทาง ดีเลย์ไปกี่นาทีกี่นาที แล้วก็คำนวณซึ่งไม่ได้จับตลอดนะครับผม มันก็เลยทำให้แบตอยู่ได้นานนะครับ อันนี้ผมคาดเดาเองนะครับ โอเค ส่วนข้อที่สี่นะครับ ที่สนใจเลยก็คือเป็นฟีเจอร์ของมัน มันเป็นแอปที่ถูกติดตั้งเข้ามาในเครื่องสำหรับเจ้าตัว Instinct นะครับ ส่วน เอฟ อาร์ สองสามห้า เนี่ย ถ้าเราอยากได้แอปอะไรเราต้องไปดาวน์โหลดแอปนั้นเข้ามาเอง ซึ่งเราก็ต้องติดตั้งเข้ามา แล้วก็เพื่อใช้งานของมัน บางแอปก็จะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่สำหรับตัว Instinct ที่ผมดูที่เข้าไปอ่านนะครับ มันก็จะมีให้เราใช้แบบทั้ง ฟิตเนส cardio weight training นะครับ แล้วก็ trail นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับผม ตัวนี้ขออนุญาตยืมรูปของฝรั่งมาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอของ ในโหมดต่างๆนะครับ มี Navigate แล้วก็มี Trail Run อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นการเข้ายิมยกเวท เราก็สามารถนับแคลอรี่ได้อย่างเงี้ยนะครับ โอเค อันสุดท้ายเลยก็คือราคา ซึ่งตอนนี้ราคาเข้ามาในไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว สองสามห้า ที่เข้ามาแรกๆนะฮะ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทประมาณนั้นนะครับ ผมก็จำตัวเลขตรงๆไม่ค่อยได้แต่ก็ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเทียบกันระหว่างฟังก์ชันนะครับ ก็จะถูกกว่า แต่ก็จะมีบางอย่างที่มันด้อยกว่า สองสามห้า อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผมว่ามันจะคุ้มค่าไหมที่เราจะซื้อมานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเอามาเขียนแล้วก็เอามา review ให้ดูกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผม สวัสดีครับ